ฮัลโหล ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเกม BOOMZ Origin คลิปนี้จะเป็นคลิปตีบวกคลิปแรกแบบอ่าที่ผมเปิดไมค์พูดแล้วกัน ก็ ตัวละครผมตอนนี้นะครับ อ่าชุดเอ้ยไม่ใช่สิอาวุธบวกสิบนะครับ แล้วก็ชุดบวกแปดหมวกบวกแปด แล้วก็เตรียมหินมานะครับหินหก ห้าก้อนนะครับ หินห้า สี่ก้อน แล้วก็หินสี่ สามก้อน อ่าแล้วก็มีหินเลเวลหนึ่ง สามก้อนครับ เตรียมมาตีล่อนะ ซึ่งผมอยากจะตีบวกสิบเอ็ดอาวุธ แล้วก็อยากจะขึ้นบวกเก้านะครับ ถ้าไม่แตกนะ ก็ขอให้ไม่แตก อ่ะผมจะตีตามสูตรต่างๆ ที่เขานิยมใช้กันก็แล้วกัน ผมเตรียมมาสามสูตรนะครับ ก็โอเค ไปลุยกันเลยนะครับ อ่ะสูตรแรกนะครับ สูตรที่ผมใช้อยู่ประจำก็คือ สูตรตีล่อนะครับ ผมจะใส่อาวุธเข้าไปอ่ะผมจะกดยันไปเลยนะครับ ผมจะใช้หินสี่ตีล่อนะรอบนี้ ซึ่ง มันจะได้ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หินสี่ สามก้อนนะ สามเปอร์เซ็นต์ รวมยันแล้ว โอเค ใช้เงินตีบวกอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน อ่า โอเค ลุยกันเลยครับผมสำหรับชุดแรกนะ ตีบวกปุ๊บ อ่า เขาจะถามก่อนว่าให้ไปหลอมหินไหม โอเค ได้เลิกแล้วเราก็ จัดไป โอเคนะครับ ล้มเหลว ได้เปอร์เซ็นต์ค่าโชคดีมา ศูนย์จุดเจ็ด ทีนี้ผมจะใส่หินหก สามก้อนนะครับ อ่ะ ออกเข้าใหม่ โอเค ใส่หินหก สามก้อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม เปอร์เซ็นต์จะอยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หวังว่าเกมจะเข้าข้างเราแล้วไม่แตกนะครับ ก็ถ้าติดเนี่ย ผมจะดีใจมาก หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตีครั้งแรกนะครับ ไป สำเร็จ yes โอเค ทีนี้เราจะไปหวด กันต่อก็คือชุดนะครับ ชุดเนี่ย ผมจะใช้สูตรตีตีล่อเหมือนกัน แต่ว่าจะตีอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือนี่เลยใช้หินหนึ่งนะครับ ตีไปเลย สามครั้ง หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าติดก็ดวงดีนะครับ โอเค แล้วก็ใส่หินนะครับ ใส่หก ห้า ห้า แล้วก็ใส่ยัน เปอร์เซ็นต์จะได้อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ สำหรับการตีบวกเก้าชุดนะ ก็หวังว่าจะติดในชุดเดียว มาดูกันครับผม เสร็จแล้วเราก็ลั่นปุ๊บสำเร็จ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ออนเซ็น สูตรนี้เป็นสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สาม อ่ะ เข้าไป แล้วเราก็จะไปแนว อันแนวที่แบบคนน้อยๆแล้วกัน ซ่อนผู้คนนะครับ ไป ปุ๊บ สูตรเนี้ย สูตรในกิวเขาชอบใช้กันนะครับ ผมก็อ่ะเอามาลองดู ไปแช่ออนเซ็น ให้ตัวอุ่นๆหน่อยนะครับ ปึ๊บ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  โอเค แล้วเราก็ รีบไปตีบวกเลยครับผม ตีบวกหมวกนะ ผมจะใช้หินเป็นหก ห้า ห้า อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ครั้งนี้สูตรออนเซ็นเป็นไง ปึ๊บ ล้มเหลว <laughs> เรียบร้อยนะครับ สูตรตีล่อผมได้ ได้ดีกว่านะครับ ตีติดนะ โอเค ก็แอบเฟลนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม ประมาณนี้ โอเค ก็ ได้พลังเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็น ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะ จาก สี่หมื่นสองพัน อาวุธบวก สิบเอ็ด นะครับ ชุดบวก เก้า หมวกบวก แปด แตกไปรอบนึงก็แอบเสียใจนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเก็บใหม่ ก็โอเค คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกัน มาตีบวกให้ดูนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะผลิตคลิปแบบนี้ออกมาอีกในคลิปตีบวกเนี่ยมาลุ้นด้วยกัน โอเคครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ